ทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ เฮ้ยงั้นงั้นก็ไปเลยละกัน <laughs> เขายืนนิ่งอ่ะไม่มีใครปิดเลย ก็ในคลิปนี้นะครับผมคงไม่ได้ขึ้น donate ของเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่าโทรศัพท์ของผมนะครับตอนนี้คือมันพังไปแล้วอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันพังจริงๆหรือเปล่าก็คืออาการมันแบบมันรวนไปหมดเลยกดอะไรก็คือทั้งเปิดไม่ติดบ้างบางทีเครื่องก็กดเองบ้างอันนี้ผมก็ไม่ทราบอาการที่แน่ชัดนะก็ทำให้ผมไม่สามารถเข้า True Wallet ในโทรศัพท์ได้นะครับบางคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่เข้าในคอมพวกแอปจำลองมือถือพวกน็อกอะไรประมาณนี้นะครับมาใช้คือปัญหามันอยู่ที่ว่าการเข้าล็อกอินรหัสของผมนะครับไอ้ที่เวลามีคนเข้าอีเมลเราหรือเราเข้าอีเมลตัวเองเนี่ยมันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่โทรศัพท์เราใช่ไหมก็อันนั้นแหละครับเป็นอันเดียวกันซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมก็นั่นแหละครับทำให้ผมไม่สามารถเข้าไปใน Wallet ผมได้ donate ก็เลยอ่านไม่ได้ครับในตอนนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่ donate ไปแล้วแล้วผมยังไม่ได้ขึ้นชื่อให้สักทีนะก็ในช่วงๆนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้พูด donate เลยนะครับก็ต้องขออภัยมากๆครับคือมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในเวลาที่เราไม่มีโทรศัพท์ให้ใช้เนี่ยเวลาเราไปโรงเรียนหรือทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้มันอยู่แล้วนะครับหรือจะโทรหาคนนู้นคนนี้อีกก็ในตอนนี้ผมก็อาจจะคิดว่าอาจจะเอาไปซ่อมก่อนหรือไม่ก็อาจจะได้ซื้อเครื่องใหม่นะแต่ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้นะก็อีกสักพักหนึ่งเลยแหละเนื่องจากว่าต้องดูอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะ ตอนนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ผมมีคอมในการทำคลิปได้ถ้าเกิดคอมผมเจ๊งมาด้วยอีกเนี่ยคือแบบโอ้โหแย่มากๆคือจะไม่ได้ทำคลิปแน่นอนเลยครับ อันนี้คือเป็นอะไรที่แย่มากๆก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาชี้แจงนะว่าทำไมผมไม่สามารถขึ้น donate ได้ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจกันนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆครับก็ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาผมก็จะรีบมาบอกให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาชี้แจงให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อนะครับไป let's go สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับในเกม SLAM DUNK นะครับ อ่าในตอนนี้นะครับเซิร์ฟไทยเราก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับก็เป็นตัวที่มีชื่อว่าฟุคุดะคิโชนะครับนี่เป็นตัวนี้เลยครับ เป็นตำแหน่ง พี เอฟ นะครับจากทีมเรียวนั้นนะก็ตามเนื้อเรื่องนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่บุกค่อนข้างเก่งเลยนะ เป็นตัวที่เก่งเรื่องการบุกมากครับแต่เสียอย่างเดียวเลยคือป้องกันไม่เก่งครับในเนื้อเรื่องนี่คือจะกันอ่อนมากแต่ความสามารถในการบุกของเขานะครับค่อนข้างหลากหลายนะชูสองแต้มก็ได้ layup ก็ได้ dunk ก็ได้เหมือนกันครับตัวนี้มาดูที่กราฟของตัวฟุคุดะนะครับก็จะแปลกๆหน่อยนะครับก็จะมีทั้งบุกวงนอกนะครับที่เด่นมาแล้วก็จะเป็นพวกวงในแล้วก็ใต้แป้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็จะเก่งในเรื่องการบุกนะพวก skill อะไรต่างๆนี้ก็จะเน้นเป็นทางบุกมากกว่าการป้องกันนะครับซึ่งจากกราฟเนี่ยการตั้งรับของมันนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อมูลตัวละครมันบ้างนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเด่นในด้านการทำแต้มนะครับพวก dunk พวก layup หรือว่าเป็นชูตกลางนี้ก็ได้หมดเลยนะ แต่ในการชูสามแต้มของตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะกากมากๆเลยครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เลยนะ ค่า stat เริ่มต้นมัน ซึ่งมันน้อยมากๆ stat สามแต้มนี่มันแบบเหมือนจะเป็นเซนเตอร์เลยนะครับ คือมันน้อยมากจริงๆ ก็ตามสมดุลของตัวละครนะครับ ก็มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียกันไปนะ อ่ะก็ประมาณนี้ ความสูงนะครับ ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก แปดสิบ ความสูงนี้ก็โอเคเลยนะครับ ก็สูงใช้ได้เลย สามารถช่วย rebound ได้เลยนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับ ว่ามี skill อะไรกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก ulti ก่อนนะครับ ulti นะครับ ก็จะเป็นการ alley-oop dunk นะครับ เวลาเพื่อนส่งมาแล้วเราก็ใช้ ulti เนี่ย มันก็จะ dunk ให้ มาที่ skill แรกนะครับ skill นี้นะครับ ก็จะเป็นการรับบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็วิ่งไปชูตแบบนี้เลย อ่า ต่อมาที่ skill ที่สองนะครับ อ่า ท่านี้นะครับ ก็จะคล้ายๆท่าเมื่อกี้เลย ก็ต่างกันที่ท่านี้จะไม่ได้ชูตนะครับ จะเป็นการรับบอลแล้วก็วิ่งโยกไปเหมือนกับตัวมูราซาเมะนะ ก็คือคล้ายๆกันเลย อ่า ประมาณนี้ ไปต่อกันที่ท่าที่สามครับ ท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการ layup ที่ธรรมดา แต่ก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าจะเป็นการ layup ที่วางบอลสูงขึ้นนะ จะทำให้บล็อกยากขึ้นครับ ก็เป็น skill ที่ดีเลย อ่ะ skill ต่อไปครับ skill ที่สี่ skill นี้นะครับ ก็จะเป็น skill rebound ธรรมดานะ อ่ะ คงจะไม่มีอะไร อ่ะ มาที่ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ห้า skill นี้ไม่สามารถเปิดดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill passive นะ ก็จากข้อความที่เขียนมานะครับ ก็จะสรุปประมาณว่า ยิ่งฟุคุดะทำแต้มมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่มันจะทำแต้มได้สูงขึ้นก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนะ ก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สมมติเราชูตลงใช่ไหม เหมือนมันจะนับเป็น stack นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆจนจบเกมหรือเปล่า หรือว่ามันมีจำนวนที่จำกัดของมันครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะ คร่าวๆก็ประมาณว่าสมมุติถ้าเราชูตลงใช่ไหม การชูตครั้งต่อไปอ่ะหน้าๆเนี่ยมันก็จะทำให้ชูตแม่นขึ้นนะครับ โอกาสที่จะ dunk หรือ layup ลงเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ ก็ตามที่ผมเข้าใจก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมบอกข้อมูลอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการสรุปข้อมูลจากตัวผมเองนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของตัวฟุคุดะนะครับ ก็เนื่องจากตัวมันเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ผมก็จะไปลองเล่นดูนะ สักตาหนึ่งแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นการรีวิว skill ของมันอีกทีหนึ่งนะครับ ในสนามจริงนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป let's go โอ้โห เราได้ jump ball ครับ สู้กับจุนด้วย ตายแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ ถ้าเล่นมึนๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเจอคนโหดด้วยนะ เป็น rank ไพ่ตายด้วย ซึ่งผม rank นี่คือคนละระดับกับเขาเลยนะ เพื่อนลอง skill หน่อย มาช่วย rebound เหมือนเราต้องเป็น center นะตาเนี่ย โหตายแล้ว จะได้โชว์ของไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย dunk แบบมือเดียว คือเราต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ skill ส่วนใหญ่ของเราเนี่ย แต่เพื่อนเล่นคนเดียวไงประเด็น <laughs> ต้องสอง skill เลยนะครับที่ต้องใช้กับเพื่อนเนี่ย ต้องให้เพื่อนเราเล่นนะ อ่า skill เป็น skill เอ่อ skill วิ่ง ไปเลยเพื่อน ขออีกทีนึงได้ไหม ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็แบ่งกันเล่นไปก่อน นี่ไง ไม่ได้ รบกวน เอ้ย ลงได้ไง เฮ้ย แม่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เพื่อน ส่งมาหน่อย ขอใช้ท่านี้ เพื่อนเราชูทับจังหวะนี้ จะได้โชว์ไหมเนี่ย ต้องมีสักครั้งแหละในเกมนี้ ยืนใต้แป้นเลยครับ โอ้โห โดนเบียดด้วย จะสู้ยังไงเนี่ย ใช้ศอกได้ไหมอะ ถ้าศอกก็ได้อยู่นะ โล่งๆ สวยเพื่อน เล่นไปเลย เดี๋ยวเรายืนเชียร์ ไม่ได้เล่นไปเนี่ย อุ้ย โหโดดไม่ทัน โทษทีเพื่อน เลี้ยงบุก เอาไป ขอคืนได้ไหม ไม่ได้ด้วย รู้สึกว่าเหมือนจะเจอทีม solo player นะครับ โอ้โห layup โคตรสูงเลยอะ สูงมาก เฮ้ย ใช้ไม่ได้ เอ้า แต่ก็ได้ว่ะ <laughs> เมื่อกี้จะกด skill ไอ้รับบอลจากเพื่อนนะ แต่เมื่อกี้คืออยู่นอกระยะพอดี แล้วก็ไปโดน skill layup นะ <laughs> โคตรฟลุก โห เหี้ยแล้ว rebound สู้ไม่ได้ มันจะ dunk เอ้ย ยัง มันหลอกอยู่ เฮ้ย มันบล็อกยังไงวะ <laughs> ท่านี้เหมือนจะบล็อกยากด้วยนะ เหมือนต้องไปดูวิธีบล็อกมาก่อน ไม่งั้นไม่ได้แน่นอน เฮ้ย แม่นด้วย ลิงเรายังไม่ได้เล่นเลยครับ <laughs> ตอนนี้คือชูตอย่างเดียว โคบูเล่เรา นี่รบกวนอย่างเดียว มาแล้ว rebound เอาไปเลย คืนได้ไหม ไม่ได้ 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 ได้ ไม่ลง <laughs> เฮ้ย โอ้พลาดสองด้วยเมื่อกี้ โอ้โห เราก็พลาด อยู่คนละจุดกัน ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เฮ้ย ยัง ยัง หลอกเหรอ อันนี้ของจริง เฮ้ย มันบล็อกยังไงวะ สงสัยต้องไปดูท่าบล็อกแล้วครับ จังหวะนี้ crossover หน้าด้าน อ๋อใช้ยังไงอะต้องให้เพื่อนส่งเหรอ อ๋อ อย่างนี้ไง อ๋อ เข้าใจแล้ว มันก็เหมือนกับการ alley-oop ทั่วไปนะครับ ต้องกดค้างไว้ขอบอลจากเพื่อนนะครับ ถึงจะใช้ ulti อันนี้ได้ โอเค สวยเพื่อน alley-oop มาเลย โอ้โห ชูดเลย ulti ครับสามแต้ม ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เราอยากโชว์มั่งอะ <laughs> ขอหน่อยได้ไหม เราเก่งนะเรา เออ สวยเพื่อน เดี๋ยวรอวงใน เร็ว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  <laughs> ส่งมา เออ นั่นแหละ ไปเลย นี่ไง ยัดห่วง เอาว่ะโคตรเท่เลยอะ ฟุคุดะนี่คือเป็นตัวที่เท่มากเลยนะ ผมชอบอยู่นะตัวนี้ มันบล็อกยังไงวะ <laughs> มันผมไม่รู้ว่ามันต้องตบจังหวะไหนอะดิ นี่แหละคือประเด็น ลองท่านี้นะสิ โล่งๆ โอเค เพื่อนเรานี่คือแบบรู้น่าจะแน่นอยู่นะ สองแต้ม แทบจะไม่มีพลาด เออ เพื่อน จังหวะนี้แหละ ส่ง ส่งให้ฉัน นี่ไง ชูด ไม่ลงด้วย <laughs> รูนผมนี่ค่อยไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่นะ ไอ้รูนสองแต้มเนี่ย ผมทำแต่ไอ้พวกสามแต้มครับ ขอมาฝั่งซ้าย เอ๊ะ ขอใช้บ้างดิ เอ้ย ไม่ไปไม่ได้ ลิงอติ เออ จะใช้ท่าแต่โดนบังก่อน ตัดบอลได้ครับเมื่อกี้ สวยเพื่อน แต่มันก็ได้อยู่ดีว่ะ เออ ตบไปดิ กิฟมี กิฟมี เฮ้ย อติแล้วเหรอ อติมาไวมากครับ เพื่อนเรา นี่มันตัวแบก เพื่อน เรารอ rebound เดียวครับ ประโยชน์สูงสุดของเรา แต่ทำไมเขายืนนิ่งอะ เฮ้ย งั้น งั้นก็ไปเลยละกัน <laughs> เขายืนนิ่งอะ ไม่มีใครปิดเลย อย่างนี้โยนหรือเนี่ย เหมือนเขาจะตัดใจนะครับ เพราะว่าเวลาใกล้หมดทุกที แล้วแต้มก็ห่างกันเยอะมาก จะทำอะไร ยังจะยื้ออีกเหรอ <laughs> เฮ้ย alley-oop เออ ไม่ได้ เพื่อนขอโชว์ ได้ไหมอะ ไม่ด้วย โอ้โห <laughs> ลูกสุดท้ายก็ไม่ให้ อันนี้นี่ถือว่าเป็นการรีวิวไหมเนี่ย เล่นแค่นี้เองอะใช้ skill ได้นิดเดียวเอง เพราะว่าเราเจอเพื่อนที่ค่อนข้างจะเล่นโซโล่นะ ก็ได้เล่นนิดนึง ก็ถือว่าเล่นเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แค่นี้แหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวฟุคุดะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกเป็นการรีวิวได้หรือเปล่าเพราะว่าผมได้เล่นติดดึงเอง อ่ะก็โดยรวมของตัวฟุคุดะนะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะในเรื่องการทำแต้มหรือการเล่นกับเพื่อนเนี่ยส่วนเรื่องการป้องกันนะครับก็เหมือนกับในเนื้อเรื่องเลยก็คือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็จะเน้นเป็นทางการบุกหรือการทำแต้มมากกว่านะครับตัวนี้ก็ปัจจุบันนะครับในเซิร์ฟจีนหรือว่าจะเป็นการแข่งขันต่างๆนี้ผมเห็นในงานแข่งนี้ตัวฟุคุดะเขาก็เล่นกันเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นตัว meta ที่เล่นได้นานเลยนะครับก็ปั้นไว้ไม่เสียหายแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งแล้วก็ดูเท่ด้วยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะชอบตัวนี้นะครับฟุคุดะผมมองว่ามันก็เท่ดีนะตัวนี้ถึงในในเรื่องมันจะทำหน้ากวนๆหน่อยก็เหอะ <laughs> ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ปั้นได้ยาวแน่นอน อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ